แบบฝึกหัด 2.7 เป็นเรื่องของการหาผลลัพธ์โดยใช้เครื่องคิดเลขในประโยคสัญลักษณ์การลบ ที่มีตัวไม่ทราบค่า จะมีเทคนิคยังไงและวิธีการหาได้อย่างไร ไปดูกันในแบบฝึกหัดที่ 2.7 กันเลยค่ะ แบบฝึกหัด 2.7 ข้อที่ 1 แสดงวิธีหาจำนวนที่แทนด้วยช่องสี่เหลี่ยมโดยใช้เครื่องคิดเลข สามารถใช้เครื่องคิดเลขได้นะคะ เด็กๆ ข้อที่ 1 ค่ะ 145,732 ลบช่องสี่เหลี่ยม เท่ากับ 83,450 ใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบนะคะ สำหรับโจทย์ปัญหาที่เป็นประโยคสัญลักษณ์การลบนะคะ มันจะมีตัวตั้ง ลบด้วยตัวลบ เท่ากับผลลัพธ์ จะมีอยู่2แบบนะคะ ถ้าเกิดว่า ตัวตั้ง ลบด้วย ตัวลบเป็นตัวไม่ทราบค่านะคะ ตัวลบเป็นตัวไม่ทราบค่านั้น เราสามารถใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบได้ โดยการนำตัวตั้ง ลบด้วยผลลัพธ์ จะได้ตัวไม่ทราบค่าออกมานะคะ จะได้ตัวไม่ทราบค่าออกมา นี่คือแบบที่1นะคะ ต่อไปอันที่2 ถ้าตัวไม่ทราบค่าคือตัวตั้ง ลบด้วยตัวลบ เท่ากับผลลัพธ์ จะหาคำตอบได้โดยการนำตัวลบ บวกด้วยผลลัพธ์ เท่ากับตัวไม่ทราบค่าหรือช่องสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะ มีอยู่สองแบบนะคะ เทคนิควิธีการจำมีอยู่2อย่างด้วยกันเนาะ นั่นก็คือถ้าตัวลบเป็นตัวไม่ทราบค่า เราจะต้องเอาตัวตั้งลบผลลัพธ์นะคะ แต่ถ้าตัวไม่ทราบค่าคือตัวตั้ง เราจะต้องเอาตัวลบบวกผลลัพธ์ จะได้ตัวไม่ทราบค่านั้นออกมา ดูกันที่ข้อ1กันเลยค่ะจากความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบนะคะ จะได้ช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับอันนี้เขามีแนวทางมาให้เลยว่าเป็นการลบนะคะ เราก็จะได้ว่าตัวตั้งคือ 145,732 ค่ะ ลบด้วย 62,450 นะคะ ดังนั้นช่องสี่เหลี่ยมแทนด้วยลบกันออกมา ติ๊กตอก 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 ลบกันออกมานะคะ ได้ 62,282 ค่ะ คำตอบนะคะ 62,282 ต่อกันที่ข้อ 2 นะคะ ข้อที่ 2 นะคะ ช่องสี่เหลี่ยมลบ 361,084 เท่ากับ 254,136 เข้าเทคนิคอันที่ 2 นะคะ ก็คือตัวตั้งเป็นตัวไม่ทราบค่า ลบด้วยตัวลบแล้วก็เท่ากับผลลัพธ์ ดังนั้นเราจะหาคำตอบได้จากการนำผลลัพธ์กับตัวลบนั้นมาบวกกันนะคะ มาบวกกัน โอเค จากความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบจะได้ช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ 361,084 บวกกับ 254,136 ดังนั้นช่องสี่เหลี่ยมค่ะ เขียนแทนได้ด้วย บวกกันเลยค่ะ ใช้เครื่องคิดเลขบวกกันได้เลยนะคะ 615,220 ค่ะ ตอบเลย 615,220 นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ช่องสี่เหลี่ยมลบ 5,875,721 เท่ากับ 24,781,098 นะคะ จากความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบค่ะ ใช้สูตรข้อที่ 2 ของเราก็คือ ตัวตั้งเป็นตัวไม่ทราบค่านะคะ เราจะต้องนำตัวลบและผลลัพธ์มาบวกกัน จะได้ช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับตัวลบค่ะ 5,875,721 บวกด้วยผลลัพธ์ค่ะ 24,781,098 ค่ะ ดังนั้นช่องสี่เหลี่ยมแทนด้วย กดเครื่องคิดเลขเลยค่ะเด็กๆ มันจะได้คล่องนะคะ เราต้องกดบ่อยๆ ทำบ่อยๆ โจทย์คณิตศาสตร์เหมือนกันนะคะ เราต้องทำบ่อยๆ มันจะได้คล่อง ได้คำตอบมาคือ 30,656,819 ตอบเลยค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ ไปต่อกันที่ข้อที่ 4 นะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ บอกว่าช่องสี่เหลี่ยมลบ 1,832,980 เท่ากับ 53,373,097 โจทย์ข้อนี้ตัวตั้งค่ะ เป็นตัวไม่ทราบค่า เด็กๆลองคิดดูสิ ในขณะที่เด็กๆคิดครูมุกก็จะเขียน จากความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบ คิดออกหรือยังเอ่ย เราจะต้องนำตัวลบกับผลลัพธ์นั้นมาบวกกันนั่นเองนะคะ จะได้ ช่องสี่เหลี่ยม เท่ากับ 1,832,980 บวกด้วย 53,373,097 นะคะ ดังนั้นช่องสี่เหลี่ยมแทน บวกกันออกมาค่ะ ติ๊กตอก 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 บวกกันออกมาแล้วได้เท่ากับ 55,206,077 นะ โอเคค่ะ แล้วก็ตอบเลยเนาะ เป็นเลขไทย 55,206,077 ต่อไปข้อที่ 5 ค่ะ 145,326,000 ลบช่องสี่เหลี่ยม เท่ากับ 23,657,980 นะคะ อันนี้ตัวลบค่ะ ตัวลบเป็นตัวไม่ทราบค่า ให้เด็กๆลองคิดดู ติ๊กตอก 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 ในขณะที่เด็กๆคิดครูมุกก็จะเขียน ให้นึกถึงเทคนิค2อย่างที่ครูมุกให้ไปนะคะ เทคนิค2อย่างที่ครูมุกให้ไป แล้วเราก็จะสามารถทำได้นะลูกนะ โอเคค่ะ จะได้ ช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ ถ้าตัวลบค่ะเป็นตัวไม่ทราบค่าแบบนี้ เราจะต้องนำตัวตั้งนะคะ 145,326,000 ลบค่ะด้วยผลลัพธ์นะคะ 23,657,980 ค่ะ เราก็จะได้ ตัวลบมานะคะ ดังนั้นช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับลบออกมาค่ะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ได้ตัวลบออกมาคือ 121,668,020 นะคะ นี่คือ ช่องสี่เหลี่ยมแทนด้วยตัวนี้ ตอบเลยค่ะ ตอบได้ว่าช่องสี่เหลี่ยมคือ 121,668,020 อ่ะโอเคค่ะ เสร็จไปแล้ว ข้อที่2ใหญ่นะคะ เหมือนกันเลยกับการบวกนะคะ ก็คือ เราก็จะหาคำตอบมันออกมาเนาะ อันนี้นะคะ อันนี้ก็คือ เข้าสู่ เงื่อนไขหรือเทคนิคข้อที่ ไหนเอ่ย ข้อที่1นะคะ นั่นก็คือตัวลบเป็นตัวไม่ทราบค่านะคะ ตัวลบเป็นตัวไม่ทราบค่า ดังนั้นเราก็จะ หาคำตอบได้โดยการนำ ตัวตั้งนะคะ ตัวตั้ง ลบด้วยผลลัพธ์ เท่ากับ ช่องสี่เหลี่ยม นั่นคือคำตอบนะคะ ดังนั้นเราก็หาออกมาเลย 934,560 ลบด้วย 543,750 ค่ะ ได้คำตอบออกมานะคะ คือ 390,000 ค่ะ 810 โอเค ต่อไปข้อที่2นะคะ ช่องสี่เหลี่ยมลบด้วย 237,000 ขออภัย 273,165 ค่ะ เท่ากับ 1,109,728 นะคะ วิธีคิดของเราก็เหมือนเดิม เมื่อตัวตั้งเป็นตัวไม่ทราบค่า นะคะ เราจะต้องนำ ผลลัพธ์บวกด้วยตัวลบ จะได้คำตอบออกมาเป็นตัวตั้งนะคะ หรือช่องสี่เหลี่ยมของเรานั่นเอง อ่ะ จัดการเลย 1,109,728 บวกด้วย 273,165 นะคะ ได้คำตอบออกมา คือ 1,382,893 นะคะ อ่ะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบลงไปแล้วแบบฝึกหัด 2.7 ถ้าเด็กๆคนไหนสงสัยหรือไม่เข้าใจสามารถที่จะพิมพ์คำถามลงใต้คลิปได้นะคะ ครูมุกพร้อมที่จะตอบคำถามเด็กๆทุกคนเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ